สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆ ของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า โซเชียลเดือด สะใภ้กุนขแมร์สวนกลับชาวไทย ปมกัมพูชา พยายามเคลมมวยไทย ภรรยาของเทียโก้ กุนขแมร์มือแจ๋วโผล่คอมเมนต์สวนชาวเน็ตไทย ประเด็นที่เขมรพยายามเคลมมวยไทยเป็นของตัวเองทำเอาโซเชียลเดือด เมื่อ 25 ตุลาคม 2566 จากกรณีที่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ตั้งคำถามถึงประเด็นที่ว่า คุณคิดว่าไง เมื่อชาวกัมพูชาจำนวนมาก พยายามอ้างมวยไทยนั้นเป็นของตัวเอง โดยไม่สนใจเป็นสิ่งที่คนไทยสร้างขึ้นทำให้โมฮามาเรีย โรซัน กาสเตเฟน ภรรยาของเทียโก เทเซรา นักชกกุนขแมร์ชาวบราซิล ได้เข้าไปคอมเมนต์ เปรียบเทียบว่ากุนขแมร์ vs มวยไทย ก็เหมือนภาษาอังกฤษ British vs ภาษาอังกฤษอเมริกัน ทั้งนี้เทียโก้นักชกบราซิลที่เคยชื่นชอบมวยไทย ก่อนไปคลั่งรักกุนขแมร์ได้ประกาศแยกทางองค์กรต่อสู้เขมร เรียบร้อยไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ลองมาทำความรู้จักกับเทียโก้เทเซรากันนะครับ นักมวยชาวบราซิลที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรง เทียโก้เทเซรานะครับ นักสู้จากเซาเปาโลประเทศบราซิล มีฉายาว่าไอ้งูยักษ์ คลั่งไคล้ในศิลปะการต่อสู้มาอย่างยาวนาน กระทั่งเดินทางมาฝึกซ้อมที่เกาะสมุย และที่ต่างจังหวัดที่ภูเก็ต เมื่อประมาณ 10 ปีก่อน จนได้เป็นนักมวยไทยอาชีพ และได้รับโอกาสให้ขึ้นชกในเวทีมวยไทยหลายรายการ ทั้งระดับภูมิภาคและระดับประเทศไม่ว่าจะเป็น THAI FIGHT มวยช่อง 8 มวยไทยไฟเตอร์ และอีกมากมาย รวมถึงนั้นเคยขึ้นชกกับนักมวยชื่อดังมากมาย นอกจากนี้ยังเปิดยิมฝึกมวยไทยเป็นของตัวเองในประเทศไทยที่เกาะสมุยอีกด้วย แม้สถิติการชกจะไม่ได้มีการบันทึกไว้อย่างเป็นทางการ แต่จากการได้รับโอกาสให้ขึ้นชกบนเวทีมวยหลายรายการก็น่าจะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ในระดับหนึ่งว่าเทียโกเทเซราชื่นชอบการต่อสู้แบบมวยไทยมาตลอด อย่างไรก็ตามนะครับเทียโก้ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังมากนัก ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับหากเอ่ยชื่อของเขาก็มีน้อยคนจะรู้จักหากไม่ได้คลุกคลีอยู่ในวงการมวยไทยจริงๆ แต่แล้วนะครับเทียโก้นะครับก็สามารถทำให้ตัวเองนั้นโด่งดังได้เพียงชั่วข้ามคืนนะครับเมื่อเจ้าตัวนั้นได้มีโอกาสไปร่วมโปรโมทกุนขแมร์ศิลปะการต่อสู้ของกัมพูชา ได้ศึกษาประวัติศาสตร์มวยเขมรริมกำแพงวัดที่จังหวัดเสียมเรียบ ก่อนกลับมาเผยความรู้สึกผ่านทาง Facebook นะครับ และก็เป็นกระแสช่วงที่ผ่านมานะครับ เกี่ยวกับความเนรคุณมวยไทยนะครับ และประเทศไทย หลังจากที่เขานะครับได้ไปเข้าข้างในฝั่งของกุนขแมร์ โดยภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า เอ้า ถ้ามวยกุนขแมร์เป็นต้นตำรับมวยไทย และสามีเธอน่ะมาเรียนวิชามวยไทยที่ไทยทำไม ทำไมไม่ไปเรียนมวยกุนขแมร์ล่ะเธอ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า พอผัวจะกลับใจเมียก็พาลงไปอีกเจริญพวง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ฮ่าฮ่าฮ่าก็แค่ไอ้นักมวยตกอับกับเมียที่พยายามปั่นกระแส ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ปากแจ๋วเลยนะ ต้องหากินไกลแบบนี้ไง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ารอบนี้น่ะ รอยสักมึงลบไม่ไหวแล้วนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อย่าเปิดประเด็นบ่อย เรื่องเช่นนี้น่ะ สังคมโลกรับทราบแล้วว่าใครจริงใครเทียม หาข่าวที่ทำให้สมองก้าวหน้าดีกว่าครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าไปเล่นกองทรายข้างกำแพงโน่นน่ะ เคลมได้ตลอด ฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook อาเซียนออโพสได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ไม่แปลกที่ทำไมคนเขมรเคลมของไทย เพราะรัฐบาลเขมรนั้นเผยแพร่ความเชื่อที่ผิดๆ ขนาดป้ายรถเมล์ยังมีความเชื่อว่าไทยคือหนึ่งในอดีตพื้นที่ของเขมรเลยเด้อ โดยอ้างไปถึงตำนานการสร้างอาณาจักรฟูนัน ซึ่งเนื้อหาที่เอามาอ้างนี่ก็พอๆกับนิทานพื้นบ้านเกราะเพชรกันยิง เอ้ย เกราะเพชรเจ็ดสีกันเลยทีเดียว โดยอ้างอิงตามบันทึกของเอกสารนักสำรวจชาวจีนทั้งสองได้แก่คังไตและจูหญิง ในศตวรรษที่ 1 เกี่ยวกับการสร้างรัฐฟูนันขึ้น โดยรัฐฟูนันก่อตั้งขึ้นโดยพราหมณ์ชาวอินเดีย นามว่ากามภูสวะยัมภูวะ หรือเกาทินยะ ได้เดินทางมายังชายฝั่งของดินแดนเขมรสุวรรณภูมิ เกาทินยะได้รับคำสั่งในความฝันให้เอาธนูวิเศษจากวิหารเพื่อเอาชนะเจ้าหญิงนาคนามว่าโสมา วงเล็บ ตามเอกสารจีน หลิวเย่ ธิดาของราชาพญานาค เกาทินยะได้เสกเวทมนต์คาถายิงธนูวิเศษมาที่เรือธิดาพญานาคทำให้นางนั้นตกพระทัยกลัวแล้วยินยอมอภิเษกด้วย ส่วนพญานาคผู้บิดาได้ทรงดื่มน้ำทะเลจนเหือดแห้งเพื่อสร้างอาณาจักรให้กับราชบุตรเขยและธิดา เมื่อเจ้าหญิงโสมาได้อภิเษกสมรสกับเกาทินยะ วงเล็บเอกสารจีน หุ่นเตียน ถือกำเนิดเชื้อสายปฐมวงศ์ราชวงศ์วรมัน จริงๆน่ะไอเรื่องธนูวิเศษนี่น่ะน่าจะเปลี่ยนเป็นเอาไปแทงใคร แล้วมนุษย์คนนั้นจะมีพลังวิเศษขึ้นมากันไปเลยนะ ถ้าจะมากันขนาดนี้น่ะ ส่วนเกาทินยะได้ทรงขึ้นเป็นพระเจ้าทินยะวรมันเทวะ วงเล็บ พระมหากษัตริย์กัมพูชาพระองค์แรกแห่งอาณาจักรฟูนัน ต่อมาพระองค์นั้นได้สร้างเมืองหลวงและเปลี่ยนชื่อเป็นประเทศกัมโพชะหรือกัมพูชา แผนที่ตามภาพนั้นแสดงการอ้างอิงอาณาเขตของอาณาจักรเขมรสุวรรณภูมิที่เชื่อว่าเคยเป็นดินแดนอาณาจักรฟูนัน อ้างสิทธิ์ในสมัยสังคมราษฎรนิยมของพระนโรดมสีหนุ และมีภาพปรากฏให้ชาวกัมพูชาได้ปลื้มปริ่มในตำนานอันยิ่งใหญ่ อยู่ตามป้ายรถเมล์แบบที่เราได้เห็นกันนี่แล หลักฐานทางประวัติศาสตร์ไม่ต้อง DNA ไม่ต้องพิสูจน์ เอานิทานปรัมปรานี่แหละมาสร้างเป็นเรื่องเป็นราวอันยิ่งใหญ่ของชาวเขมรได้ ไม่ต้องแปลกใจเด้อที่วันนี้คนไทยที่พยายามจะอธิบายประวัติศาสตร์ของเขมรให้คนเขมรฟังต้องเอาเท้าก่ายหน้าผากกันบ่อยๆ เพราะประวัติศาสตร์มันมากันคนละทางแบบนี้นั่นเอง ฝั่งเขมรเขาก็เชื่อแบบของเขา ก็หาว่าคนไทยโกหกพกลมนั่นเอง เฮ้อ ถอนหายใจรอบที่ 69 จริงๆ ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรก comment ต์ว่า ปล่อยมันประสาทแดกกับประวัติศาสตร์ จอมปลอมไปครับ ถัดมานะครับ comment ต์ว่า เคยเห็นยิวอ้างสิทธิ์ความชอบธรรมในการยึดดินแดนปาเลสไตน์และทำได้ด้วย ถัดมานะครับ comment ต์ว่าเขมรเป็นประเทศค่อนข้างด้อยพัฒนา นั่นคือเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงอยากเป็นประเทศไทย ถัดมานะครับ comment ต์ว่า ชาติที่บอกว่าตัวเองคือผู้ยิ่งใหญ่ แต่ปัจจุบันกระจอก ต้องมาหาแดกในเมืองไทย ถัดมานะครับ comment ต์ว่า เอาแค่ปัจจุบันทำอะไรเองเป็นบ้าง คนหรือประเทศที่เคยยิ่งใหญ่ ต้องมีองค์ภูมิความรู้เป็น DNA ถัดมานะครับ comment ต์ว่า หลังสงครามเขมรฆ่ากันเองล้างเผ่าพันธุ์เขมรแดงก็ผสมกันกับเวียดนามจนถึงปัจจุบัน ถัดมานะครับ comment ต์ว่า เขมรดักดานของจริง ถัดมานะครับ comment ต์ว่าไม่ใช่ไทยเป็นของเขมร เขมรต่างหากเป็นของไทย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถ comment ต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ